โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วเช่นเดิมนะครับในเกม Roblox วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Anime Online นะ ซึ่งผมไปเจอเกมนี้มาแหละ แล้วรู้สึกว่าเกมนี้แม่งแบบ เชี่ย คือมันโคตร มันโคตรสนุก มัน มันไม่ใช่ดิ มันดูแบบน่า น่าตื่นตาตื่นใจมาก ผมเลยมาลองเล่นดู ที่ผมลองเล่นไปแล้ว ก็เป็นเกมแนวแบบพวก Anime Battle Arena แหละ แต่ผมว่าเฮ้ย ผมรู้สึกว่าภาพอะไรต่างๆ เฮ้ย มันดูแบบหลากหลาย หรือแบบเป็นตัวที่มันไม่ค่อยมีไง ผมรู้สึกแบบน่าสนใจเลยลองมาเล่น โคตรสนุกเลยนะ อันนี้ก็จะมีโหมดหลายๆโหมดนะ แต่ว่าเรามาหนึ่งๆกันเลยดีกว่า อย่าอย่าให้รอช้าไง อ้าว อ้าวมันให้โหวตก่อนเหรอ เดี๋ยวโหวต map อะไรวะเนี่ย อ่าซึ่งแบบนี้รู้สึกเหมือนว่าน่าจะเป็น map ใหม่ด้วยนะ อ่า เพิ่งสร้างเลยนะ เหมือนว่าแบบนี้เพิ่งสร้างมาได้ไม่นานเองนะ เออ พอดีผมไปเจอคนเขาเล่นอ่ะ เออ แล้วแบบ เฮ้ย คือแบบผมรู้สึกแบบ คือผมเป็นคนชอบเล่นแนวอนิเมะอยู่เลยนะ พอเห็นทีนึงก็แบบ เฮ้ย น่าสนใจจังเลย เลยลองมาเล่นดู โคตรสนุก มันมีตัวที่แบบว่ามันไม่ค่อยมีใน อ่า พวกอนิเมะ Battle Arena อะไรเงี้ย ก็พวกแอตตาก็ไม่มีอะไรเงี้ย เออ แอตตาไม่โกงมากเลยอ่ะ ผม ผมเมื่อกี้ผมลองเล่นดูสักรอบนึงอะ แอตตาโกงมาก โคตรโกง อันนี้คือ god เลยนะเนี่ย god เลยนะ god tier เออ หรือเปล่า ไม่รู้ รู้เรื่องว่ามันเก่งมาก เราอีกแล้ว อ้าว ยิงบีมมั่วแล้วนี่ ไม่ถือว่ะ นี่ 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 slash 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 แล้วก็ปั่น spin นี่ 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 โคตรโกง โคตรโกง แอตตาโคตรโกง นี่ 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 นี่ไง นี่ไง นี่ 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 เอ้ย เหมือน เหมือนคนนี้เขาจะยังไม่ค่อยเป็นนะ เหมือนผมเลย ตอนแรกๆมาก็งงเหมือนกัน เพราะว่าเกมมันก็เพิ่งเปิดได้ไม่นาน โอ้ย โดนฉีด โดนฉีดไม่ดีอะไรอย่างงี้ ไม่ไงกระแทกหน้า แอตตาโกงมากครับ แต่ผมไม่รู้นะว่ายังไงบ้าง แต่ว่าแอตตานี่เป็นตัวฟรีนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวมันเก่งมากเลย มันดูเก่งเว่อร์ๆนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ผมจัดว่าสวยใช้ได้เลยนะ เปิด Devil Form เฮ้ย โดนขัด โดน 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 นี่ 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 กระเด็น แล้วก็กระแทกหน้า combo combo เอ้ย เฮ้ย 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 ไม่นะ ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน คาคาร์ลอตโต เอ้า ไม่โดนอะไรวะเนี่ย ดาบมันตั้งใหญ่ <laughs> ดาบมันใหญ่ตีนิดเดียว นี่ไง นี่ นี่อืม โกงโกงมากโกงไปแล้วโกงเกินไปแล้ว โกงเกินไปแล้วโกงเกินไปแล้วแอตตาโกงเกินไปแล้วเกินไปหรือเปล่าตัวนี้โกงโกงเกินไปหรือเปล่า เปิด Devil Form นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่นี่แล้วก็เปิด ulti เอายังไม่ได้ ulti โคตรเท่แหละมันจะเป็นร่าง Unite ของแอตตานะ นี่นี่ slash นี่แล้วก็เปิด ulti นี่ไงโคตรเท่อะ ไงแอตตา Unite ไง กระแทกหน้าโคตรเท่อะเอฟเฟกต์เท่มากอะโอ้ นี่ไง อ้าวเดี๋ยว ลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนภาษา คือแบบ โคตรโกงอ่ะแอตตาโคตรโกงอ่ะ เดี๋ยวผมผมจะเล่นสองสักสองสามตาแล้วกันนะผมรู้สึกว่าติดใจแบบนี้มากเลยอ่ะติดใจแบบติดงอมเงียมเลยอ่ะเออ แล้วภาพมันสวยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราลองไปดูแบบโหมดอื่นบ้างไหมมันมีโหมดอื่นไหมเนี่ย นี่โหมดอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ Boss incoming ฮะ เฮ้ยมีโหมดบอสด้วยเหรอ เฮ้ยเกมดีเกินไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอัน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 นี้ผมผมไม่เคยเห็นนะ เฮ้ยมันคืออะไรอะโหมดบอสเหรอ นี่โหมดบอสด้วยเหรอ บอสอยู่ไหนวะ บอสอยู่ไหนอะมองไม่เห็นอะ อัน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 นี้คือบอสเหรอ อุ้ยเฮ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 ้ยเกินไปเกินไปเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยเกินไป เกินไปเกินไปเอาตายเลย อะไรอ่ะ คืออะไรอะโหมดบอสคืออะไรวะเนี่ย อ๋ออันนี้เป็น character ให้เราซื้อ <coughs> เดี๋ยวไปลองอิจิโกะบ้างไงเดี๋ยวว่าเปิดบังไคอย่างเงี้ย อ๋อใช้ไม่ได้เลย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งกันอีกสักรอบดีกว่า เดี๋ยวเราไปใช้แอตตาเหมือนเดิมนะผมผมติดใจแอตตาแล้วอ่ะไม่ไม่ไหวแล้วอ่ะติดใจมากเลยอ่ะ เฮ้ยตัวมันโกงแบบโกงเกินอ่ะ เราจะเปลี่ยนตัวบ้างไหม เออเออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเบื่อไงเราเราก็มาเล่นตัวนี้บ้างดีกว่า นี่ไงอิจิโกะไงจะเปิดบังไคอัดหน้าอย่างเงี้ยเออแล้วมูเกสึไหมมูเกสึไหมใช่ไหมมันเรียกว่าร่างอะไรวะไอ้ร่างสีดำผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะไม่ได้ดูนานแล้ว แล้วก็เนี่ยในสองการ์ตูนในตำนานเลยนะเว้ย กูกูมีดาบกูได้เปรียบแล้ว <laughs> ก็แย่ละ จริงๆมันจะมีเป็นโกคูร่าง เอ็ม ยู ไอ เนี่ยนะ เท่าที่ผมเห็นมานะมันจะมีร่างนะ Ultra Instinct เกสึกะเทนโช Flash Step มันเป็นยังไงวะ เฮ้ย มันก็คือการหลบ โอ้โห โคเซน เฮ้ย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 อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย มีบางใครเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้แย่ละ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  อันนี้แย่ละ อันนี้แย่ละ สแลชผมไม่โดน แย่ละ นี่ เอ้าโดนได้ไงเนี่ย กูน่าจะเรียกแอตตาจริงเลย ดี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 โดนโดนอะไรอะงงงงงมาก นี่ไง เอ้ยเอ้ยอะไรอะเอ้ากูโดนสวนได้ไงวะเนี่ย นี่ไง โดนปาดไปก่อนหนึ่งที อ๋อ มันบล็อกได้ มันบล็อกได้ เอ้า มันตีกูโดนได้ไงวะทำไมตอนผมใช้มันไม่โดนว่ามันไม่โดนคืออะไร อิจิโกะไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่า ไม่เท่าแอตตา แย่ละ มันจะมี combo ของมันอะโกคู มันจะเป็น warp มาแล้วก็ต่อย รัวๆ ไม่ เพราะว่ามันไม่เก่งเท่าแอตตา แอตตามัน combo โอเคกว่า นี่ไง นี่ไง มันโดนได้ไงวะกูถามจริงเถอะ มันโดนได้ยังไงวะ นี่ไง โอ้ เอ้าทำไมใช้ไม่โดนวะทีนี้ บังใคร เทสึกะเทนโช อะไร กูโดนอะไรอีกเนี่ย เฮ้ย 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 ชาคามิคามิฮ่า ไปอยู่ไหนอะ คืออะไรวะเนี่ย skill ของมัน อะไรอะ มันคืออะไรวะ มันคืออะไรอะ นี่อะไรอะ <laughs> คืออะไรอะ งง skill จัง เฮ้ยเฮ้ยโดน combo เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ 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 มันคือ skill อะไรอ่ะ มี Flash Cutter เลยนะ นี่ไง นี่ ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันโดนได้ยังไง จะวาร์ปมา นี่ไง นี่ไงฟันรัวๆรัวๆนี่ไงสแลช กระแทกหลัง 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 อุ้ยอุ้ยต้องต้องดีละต้องดีละ มันยิงแน่เลยเออเอาเอาไปหลบ ไปไปเอาโดน skill เขาอีกถามจริงตัวเอง ทำอะไร จะว่ามา เกสึกะ ไม่โดน นี่ไง นี่ไงกระแทก กระแทก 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 นี่ไง เฮ้ยจริงๆก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ย กูว่า hitbox คนนี้ปัญหาละ เฮ้ย ไม่ตายเหรอ บ้าไปแล้ว อืม นี่มันตาย ผมตายไปกี่รอบแล้ววะเนี่ย นี่ไง กระแทก เอาเข้ามาเฉย มัน guard break ว่าอันนี้ไม่รู้อะไอ้คิวนี้เหมือนจะมี guard break นะ แต่ว่าเกมนี้ไม่รู้มัน อยู่ไหนมัน guard break ได้บ้าง ไอ้เนี่ยน่าจะ guard break ได้ อ๋อเอาสเลดเยอะเลย อ่า ถามจริงมาโดนได้ไงวะ นี่ไง นี่ไง เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะเนี่ย แย่ละ แย่ละ ตายไหม ตาย เคสึกะเทนโช มันจะว้าปะ อุ้ย มาละ มันจะต่อย ไม่ไงกระแทก ก็ฟันรัวๆนี่ นี่ กันเหรอ นี่ไง ฟัสเตป นี่ เฮ้ย มันหลบได้ไง อย่าละ อย่าละ โดนคอมโบเนี่ย เนี่ยมันโดน ผมโดนต่อยมันได้ไงไม่รู้ นี่ไง กูแตะได้ไงวะเนี่ย อ้าว อ้าว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าสักแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เอาพอของปากของพอก็พอ เพราะว่าเกมนึงก็น่าจะนานใช้ได้นะ เอาเป็นว่าสำหรับแบบนี้นะครับ แบบ anime online เนี่ยนะ จริงๆแล้วมันจะมีอีกเยอะนะที่ผมยังไม่ลองอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้จะเป็นโหมด train มี setting มีซื้อของ มีต่างๆนานาเยอะมากเลยนะ มีโหมดบงบอส มี จริงมันจะมีอะไรอีกหลากหลายมากเลย แต่วันนี้ผมแค่มาลองแบบดึงๆดูนะ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่อยากลองเล่นแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าสนุกมากนะครับ เอ่อ มาลองเล่นกันได้เนาะในแบบ anime online นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย